ยัง
ข้างมันฮ้อนแล้วเด้อหมอนะ
บับมา
เรานี่ไปลวกเอา
เองเด
เอา
เอานี่ไปลวก
เอาไหมบ่
โอเคอยู่อ่ะ
เป็นไง
คือบ่ขัวโลดบ่ต้องลวก
อืม
อ่าลองกันนะตัวไปจากเสื้อวันนี้ดิ
ลวกใส่น้ำเพียมันนี่มัน
อืม อยู่มาก
ถ้ามันฮ้อนเหรอ
อื้อหือ
บุ้งในหม้อนั่นบุ้ม
เป๊ะ
ใส่พริกเกลือลงไปเลย
เอาดาวครับ
อืม
คนน่ะลงมานอนได้
อันนี้เนี่ยเปีย
ถ้าที่กินไปตัวมากนี่ก็ได้หลายเห็นฮะ
อืม
ได้ถึงแมงกดฟาวเลยมึงนี่
อ้ายเปียยาขายาเขาอยู่นำมึงวะมึงใส่เปล่าวะ
มันอยากได้เหล่าว่าก็ถามหาเลย
หมดแล้วยังเมียนี่เมีย
มันเหลือกับถึงรอบมันจะโดดแล้วมัน
แม่งเต็มบวกแล้ว
ไหวมันเนี่ยเนาะ
ไปอืม
เต็มคาราเบลเลยวะ
อืมเอา
โอ้เต็มคาราเบลเลย
อืม
ไปคำพอแล้ว
ก็เกิดแล้วเลย
มันมันยังอยู่เลยนี่ไง
เออไปนะมามากัน
มันสิเบิดมันจกแหนเบิดซะ
อืมมันต้องก้อยได้ดอก
แต่ว่าตับอืม
เจ้าของก็มากินนั่น
เอาเนื้ออีกหน่อย
นะเอานี่เอาตับเอาตับเอาเอาเอาตับนะเอา
เจ้าของก็มากิน บ่อายเอาแล้วนี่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 เออ
บ่ มันแซ่บอีบ่ตับอ่ะ
อร่อยดิถือโซเลยเลย
ดูเขาที่หนึ่ง บับมา
อืม
ขอบคุณที่หนึ่ง
อร่อยมาก
อืม
ไฟนะมันแม่ไฟกล่องเนาะ
ยังบวม
บอกเดี๋ยวนี้ไงใส่ลูกที่ดี
หมูนี่
นั่นบ่ เปลี่ยนไฟเพื่อนว่ามันหนาวมันหนาวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมาคือว่ามาเถียงเนาะแปลกดีว่ะ
มันคงยิงมันหน่อยว่ะ
อย่างในบ่
บ่บ่บ่อยากเลยไอ้เพิ่งมาเนาะ
บับอืมเก่าจุน
แต่ว่า
ปะโถ
เจียวเจียวเจียวจังเลยอื
เอ้ย
ม
อื้อให้ไหลเล่ตัวนี้
โอ้ถ้าขนาด
บับว้าละ
อืม
ปับ
โอ้โห
แม่งเสียคือ
ซอยซอยดังกู
เสียคือว่าเมียน
อืม
อืม
เอามาเอานี่ไปลวกผม
นี่แม่พวกตอนพวกนี่แม่นี่แม่
อันนี้บอกไปลวกมั้ย
อืมมันเป็นสัตว์นั่นน่ะ
นี่ครับ
เสือครับสามพันหลืบ
คือลวกหลายแท้เพราะล่ะเอาไปเขากินดิบ
อืมนี่นี่
อืม
นำแน่
อืม
เอาต้อนมันไปกับพ่อ
มา
เอาต้อนก็เถอะ
ถามเลยดิอืมเปียพันเขาเนี่ย
เขา
เขาหนึ่งยังดีสิ
เอออย่างยาง ห้าดาวห้าดาวสุดยอดมากเลย
ได้รีวิวการหนึ่งเขาอยู่อ่ะ
บ่บ่ไทย
หาดาวให้เครื่องดาวดิ
และก้อยครับ ชุดรสก็ครั่ว
บอลไปไหนวะ
พริก
หาพักบ่
น้องพรผมตายว่าเรื่องหมดน้ำปลาครับ จบ
ท่านเอามาปรุงโอ้ยปรุงหมดอะ
ตู้คัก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 
ฮะ
อืมแซ่บแบบ
พักหน่อยวะ
ผักหอมผักหอมพาเครื่องลงเลย
อย่าไป
มาเอามาบัดนี้ทุกแล้วบัดนี้เขาก็ไปสิ
โอ้ยก็ โอ้ยข้างหมอไปแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
อืมนั่นแหละ
เอามาเอามานับไปบัดนี้เนาะ
จังสินั่ง
อืม
นี่นั่งนี่
อืม
อืมคักคัก
บ่
พายับไป
คักคัก
บ่นั่ง
นั่งเลย
คือ
เอามาเอามาใส่ก้อยหน่อยจริงเอาถ้วยมา
อันนี้เนี่ยเอาอันนี้ไปใส่นี่
เรียบร้อยนี่น่ะ
ไม่ให้
ใส่หม้อทีมใส่หม้อไว้เลย
อืมแซ่บ
มีลวกครับเอาน้องพรได้อีกบ่ขมอะ
เอานะเป็นวิกเลยเป็นวิกอันนี้ยังบ่บ่แตะเลยเผ็ดโอ้โหเนี่ยมันเนี่ย
สดสดเลย
เอาน้ำปลามาใส่ไหมบุ๊
มันเนี่ยมันเสียบไหม
อื้อหือ
น้ำปลามาใส่ไหมโอ้โหซ่อนแต่เข่าเลยบางอย่างยังเป็นเม็ดข้าวสาร
อ๋อ
โอ้ยนี่เป็นเม็ดข้าวสารเลย
หาอยากได้เลยเลยหาอยากได้
เย่เว้ากินได้กันไม่พูดเบ้า
หาอยากได้หาอยากได้
คุณภาพมันดี
เออ
รูปลักษณ์บ่ดีซื่อ
เออ ตรวจทั้งคืน
บับอื้อหือ
ยังเนี่ย
ที่แตกเข้าไป
เนี่ยตีดิ
อืม
อ่าถือว่าประสบความสำเร็จหรอกว่ากลับมามันน่ะ
คือว่า
สุกแล้วว่าแต่มันว่าคิดว่ามันถอดมันละหนึ่งจำบ่ได้ความเกิด
สุดก้อย สุดก้อย สุดก้อย
อ๋อไม่ดีดีเกียวยังอยู่บ่
ยังยัง
อ๋อ
นี่บอกนี่บอก
อ๋อ
หอดหอดเท่าแล้วงานเอาเอาตัวไป
โอ้ย
เอาแม่นบ่โลก
ไป
อาบ
ปีก่อนเนาะ
เอามามาค่ะ
อยู่ตัวเนาะ นั่น
ตามไปยังไง
เออเดี๋ยววะ
ขาดมามาปิดแท็กวันเนี่ย
อะไรแบบ
มาแล้วเนี่ย
บะเขือค่อนโหดเนี่ย ต้องการแน่บะเขือป่ะอยู่เนี่ย
อืม
เฮ้ยแซ่บหวาน
อยากอยากปะทะบ่
แม่นหวานมันหวานดี
เออเอาไปนะเพื่อนฮะต้องไป
โอ้รถ
เอา
เอาไปเอาเอาแดก
ยกเออไม่ต้องรอ
เออ
หลอดที่แปดร้อยครับมา
เออเออ
อืม
อืมอืม
ฉีดยาแบบม่วงไหนบ่เนาะมื้อนี้กูว่า
เฮ้ยจะนอนเลยเนาะ
แต่ที่กูจะชวนตัวเขามีปัญหาคนเดียว
โอ้ย หนาเกลี้ยง
เอ้ย
เขาไปเมื่อวานนี่
เออน้ำเปิดเด้อเพื่อนเออ
ครับไปแล้วครับคลิปนี้ครับไปแล้วอื้อแซ่บ
เนาะ
ใช่
อื้อหือ
เดี๋ยว